วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า หน่วยการเรียนรู้ที่สาม แรงในชีวิตประจำวัน เรื่อง แรงเสียดทาน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้และได้ทำงานตามที่ได้รับมอบหมายแล้ว เรามาทำการตรวจสอบกันว่าคำตอบของนักเรียนถูกต้องหรือใกล้เคียงหรือไม่ หากคำตอบของนักเรียนถูกต้องหรือใกล้เคียง ให้ใส่เครื่องหมายดาวหนึ่งดวงในคำตอบนั้น หากคำตอบใดไม่ถูกต้องหรือไม่ใกล้เคียง นักเรียนสามารถแก้ไขข้อความให้ถูกต้องได้ และให้หน้ายิ้มในคำตอบที่แก้ไขแล้ว เรามาเริ่มตรวจคำตอบกันเลยค่ะ กิจกรรมพัฒนาทักษะการคิดประจำเรื่องที่สอง หน้าหนึ่งร้อยห้า ข้อหนึ่ง พิจารณาภาพและตอบคำถาม หนึ่ง ถ้าทดลองผลักกล่องไปบนพื้นผิวสี่ประเภทนี้ ลองทำนายผลว่าพื้นผิวใดทำให้กล่องเคลื่อนที่ไปได้ไกลที่สุด เพราะเหตุใด หากออกแรงผลักเท่ากัน พื้นผิวสี่ประเภทได้แก่ พื้นกระเบื้อง แผ่นยางกันลื่น พื้นหญ้า พื้นคอนกรีตหยาบ แนวคำตอบ พื้นผิวที่ทำให้กล่องเคลื่อนที่ไปได้ไกลที่สุด คือพื้นกระเบื้อง เพราะพื้นกระเบื้องมีความเรียบของพื้นผิวมากที่สุด เกิดแรงเสียดทานน้อย จึงทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปได้ไกลที่สุด ข้อสอง จากภาพในข้อหนึ่ง พื้นผิวใดที่ทำให้กล่องเคลื่อนที่ไปได้น้อยที่สุด เพราะเหตุใด แนวคำตอบ พื้นผิวที่ทำให้กล่องเคลื่อนที่ไปได้น้อยที่สุด คือแผ่นยางกันลื่น เพราะมีพื้นผิวที่ขรุขระมากที่สุด เกิดแรงเสียดทานมากที่สุด ทำให้วัตถุยึดเกาะพื้นผิว วัตถุจึงเคลื่อนที่ได้น้อยที่สุด กิจกรรมพัฒนาทักษะการคิดประจำเรื่องที่สอง หน้าหนึ่งร้อยห้า ข้อสอง อ่านเรื่องที่กำหนดให้แล้วตอบคำถาม เรื่องที่กำหนดให้ ในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ มีการใช้เครื่องจักรและอุปกรณ์ที่ทันสมัย เครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆ มีชิ้นส่วนที่ต้องสัมผัสกันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งอาจทำให้เครื่องจักรเกิดความร้อนและสึกหรอได้ โดยช่างผู้ดูแลจะต้องหยอดน้ำมันหล่อลื่นในเครื่องจักรอยู่เสมอ เพื่อช่วยลดการสึกกร่อนของเครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี นักเรียนคิดว่าแรงเสียดทานมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวหรือไม่อย่างไร แนวคำตอบ เกี่ยวข้อง เพราะการที่เครื่องจักรเกิดการเสียดสีกัน เป็นผลมาจากมีแรงเสียดทานเกิดขึ้น ในเครื่องจักรมากเกินไป จึงต้องหาวิธีการลดแรงเสียดทาน โดยใช้น้ำมันหล่อลื่น หยอดลงในส่วนของเครื่องจักรที่มีการสัมผัสกันอยู่ตลอดเวลา กิจกรรมพัฒนาทักษะการคิดประจำเรื่องที่สอง หน้าหนึ่งร้อยหก ข้อสาม ตอบคำถามต่อไปนี้ คำถามข้อที่หนึ่ง เพราะเหตุใดฝาขวดน้ำพลาสติกต้องมีลักษณะเป็นร่องเล็กๆรอบฝาขวด แนวคำตอบ เพราะการทำเป็นร่องเล็กๆ เป็นการทำให้พื้นผิวขรุขระ ซึ่งจะช่วยเพิ่มแรงเสียดทานให้กับฝาขวดน้ำ เพื่อทำให้เปิดขวดน้ำได้ง่ายขึ้น คำถามข้อที่สอง นักเรียนคิดว่ารถเข็นที่ใช้บรรทุกของ ควรใช้หลักของการลดแรงเสียดทาน หรือเพิ่มแรงเสียดทาน เพราะเหตุใด แนวคำตอบ ควรลดแรงเสียดทาน เพราะเป็นการลดพื้นผิวสัมผัสระหว่างล้อของรถเข็นกับพื้น จึงทำให้สามารถเคลื่อนย้ายหรือขนสิ่งของได้ง่ายและสะดวก คำถามข้อที่สาม หากต้องการย้ายโต๊ะม้าหินอ่อนที่มีน้ำหนักมาก ไปตามพื้นเรียบโดยไม่ต้องออกแรงมาก ควรใช้วิธีการลดแรงเสียดทานอย่างไร แนวคำตอบ ใช้ผ้าผืนยาวรองที่ขาโต๊ะม้าหินอ่อน แล้วค่อยๆลากไปอีกด้านของผ้า ซึ่งจะช่วยลดแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างขาโต๊ะม้าหินอ่อนกับพื้น ทำให้โต๊ะม้าหินอ่อนเคลื่อนที่ไปได้ง่ายขึ้น หลังจากที่นักเรียนได้ตรวจสอบคำตอบแล้ว หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้น และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือนำไปเป็นความรู้พื้นฐานเพื่อเรียนในชั้นสูงต่อไป ขอให้นักเรียนเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ